เรามาดูนะครับ ตอนนี้กำลังดูนี่ครับ Mazda Skyactiv คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูเบื้องต้นก่อนเลย มีปัญหาไฟ DPF โชว์นะฮะ ไฟ DPF DPF คือตัวนี้นะครับ เป็นกรอง ไอเสียนะครับ เพื่อ ลด คาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมานะครับ หรือว่าก๊าซไอเสียนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ เช็คง่ายๆเลย ดูไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ดูไม้วัดน้ำมันเครื่อง ตอนนี้รถเอียงอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ องศานะครับ น้ำมันเครื่องควรจะต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้น้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่เรียกว่า อันตรายนะครับ เห็นตัว X ไหมฮะกากบาท น้ำมันเครื่องเกินขีดที่สองขึ้นมาเยอะมากแล้ว ผมลองดมกลิ่นดู มันเป็นกลิ่นกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ของ Mazda สอง คือโซล่าลงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้าง
แล้วถ้าเราไม่เข้ามารักรักษาดูแลมันเนี่ยมันผลกระทบมันยังไง
DPF ก็ cat ตันครับ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์คือ เวลามัน regeneration นะครับ มันจะ ปล่อยน้ำมันเชื้อเพลิงออกมาเยอะขึ้น นะฮะ เข้ามานะครับ ลอดเล็ดตามแหวนลูกสูบหรือกำลังอัดก็ตามนะครับวันละเล็กวันละน้อยทำให้ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เข้ามาผสมอยู่ใน ห้องของน้ำมันเครื่อง อาการนี้ก็ต้องล้าง cat นะครับ รถ Mazda สองต้องล้าง cat นี่เราก็เข้ามาลองเช็คไฟ engine ดูนะครับ สังเกตว่ามีสัญญาณ DPF กระพริบนะฮะ ตอนนี้เครื่องยนต์ดับอยู่ พอมาอ่านก็เป็น DPF นะครับ ดีเซล พลาสติกอ่านไม่ออกครับ filter regeneration นะครับ คือ DPF มีปัญหานะฮะ และนี่คือที่สุดของน้ำยาล้าง DPF ของ Liqui Moly เยอรมนีนะครับ เราใช้เซตน้ำยาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะฮะ ในการล้างนะครับ ในการดันผลักดันออกไปนะครับ ในการเคลือบตัวนี้นะครับสำหรับรถ Mazda สอง ที่มี DPF นะครับ ไฟสัญญาณเตือน DPF ตันนะฮะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการล้างกันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ไม่ต้องไปตัดทิ้ง ไม่ต้องไป remap เดี๋ยวเราล้างให้ดูเลย ว่าจะหายหรือเปล่านะฮะทำการล้าง DPF นะครับ ด้วยการสอดท่อผสมยาเข้าไปนะครับ แบบนี้ถอด ออกซิเจนเซนเซอร์ออกมาออกซิเจนเซนเซอร์คือตัวแบบนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วก็ทำการพ่นน้ำยานะฮะ ในขั้นตอนแรกในขั้นตอนที่สอง เราจะทิ้งน้ำยาไว้ สิบห้า นาทีเพื่อให้มันทำปฏิกิริยานะครับ แล้วเราก็ทำการใช้น้ำยาตัวนี้เข้าไปล้างอีกทีหนึ่ง แล้วก็หลังจากล้างเสร็จนะครับ เราต้องเติมน้ำยา ช่วยล้างและเคลือบ cat นะครับ ให้เขม่า ไม่จับง่ายนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการ Regeneration Mazda สอง Skyactiv Diesel นะครับ ขั้นตอนในการ Regeneration นะฮะ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เข้าไปสั่งนะครับเขาเขียนว่าไงฮะ under DPF Regen นะครับ ฟังก์ชันนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง โดยที่รถจะเร่งรอบขึ้นมาเองนะครับ เป็นการฉีดน้ำมันเพื่อให้ช่วยเผาไหม้และก็ล้างเขม่าไอเสียนะครับ กระบวนการนี้เรียกว่า Regeneration ของ DPF นะครับ สังเกตรอบนะครับขึ้นมาเกือบ สองพัน ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ หลังจาก Regeneration เสร็จนะครับ เครื่องจะเปลี่ยนหน้าจอเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ Switch off แล้วก็กด Switch off ปุ๊บ แล้วก็กดโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เหลือออกไปลองวิ่งอย่างเดียว รถที่วิ่งไม่ออกนะครับ Mazda สอง